โลเราจะต้องเลี้ยวซ้าย นะครับ
รับทราบครับ
ค่อนข้างแบบสู้รบกันบ่อยบ่อยการเห็นศพลอยอยู่บนแม่น้ำสารวินเป็นเรื่องปกติ ก็จะมีเขต เป็นด่านนะครับ เป็นเขตผ่อนปรน เขาเรียกว่าบ้านแม่สามแลบ ครับไปส่วนที่ก็จะเป็นวัดทลก็คือเลี้ยวขวานี่ก็คือเข้าไปอีกประมาณ 4-5 กิโลก็เข้าตัวเมืองเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าการจราจรก็จะติดขัดหน่อย ถึงชายแดนเลยนะครับ ใช่ โค้งลึกสุดใจจริงๆ
นักเก่งผ่านวัวกระดิ่งหางไว้แล้วครับผม เก่งอยู่กันนะครับ โอ้โหปฏิโลบ้านแปดสีวงรถบัสเลยอ่ะ
เดี๋ยว ขนาดทำหาเรื่องแบบใส่ชุดรวมนะ
ครับแล้วมั้งโต๊ะเกียรติหลวงนครปฐมรออยู่ สี่ต้นสี่ขาครับ บัวบัวบัวอ่ะมันด่าบัวบัวบัว รุ่นไหนก็ไม่รู้
เอก
เหมือนวิ่งกลางป่าดงดิบเลยนะครับ
ตอนมากระยายมันเหมือนโล่งๆเสียวๆกว่านี้นะ
อะไรนะ
ตอนมากระยายอ่ะมันเหมือนโล่งๆเสียวๆกว่านี้มั้ง
ใช่มาคันเดียว
เออถนนก็ไม่ดี
ตอนผมมาล่าสุดยังไม่ถึงปีเลย มาโล่งๆคันเดียว เสียวๆไม่มีรถสวนสักคัน แล้ววิ่งไปชายแดน หมายเลข1094นะครับ ที่ด้านหน้าที่เห็นด้านขวานี่นะครับมองทะลุหมู่บ้านเราทะลุบ้านไปหาช่องรัวนะ จะเห็นเป็นแม่น้ำสารวินนะครับ ป่าที่เห็นข้างหน้ามองตรงข้ามไปที่เป็นภูเขานั่นก็คือเมียนมาช่วงข้างหน้าเป็น KNU นะครับ กะเหรี่ยงคริสเตียนนะ ใครไม่เคยมานะครับก็ ดูหนังนะสารวิน นพพลโกมารชุนเฮ้ย ใช่ไหม
อืม ชัดใจไหมเหรอ
นพพลเป็นตัวร้ายไหมเหรอชัดชัยเป็น ไม่รู้จำไม่ได้มีชัดชัยด้วยแหละคนหนึ่งชัดชัยเป็น เป็นอะไรนายทหารของฝั่งกะเหรี่ยง ก็แสดงว่าไม่มีใครเคยดูนะเนี่ย
พี่หมอพี่หมอ
ที่ศิลคุปเมธานีเป็น พระเอกครับ
เออใช่ใช่ใช่ เป็นไงเป็นไงมีคนดูด้วย ผมชอบฉากนั้นมากเลยนะไอ้ที่ชัดชัยโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วยิงอ่ะ
เออ
ดูฉากที่ชาวกะเหรี่ยง ข้ามมาฝั่งไทยโดนไล่ยิงน้ำตาไหลเลยครับ
ใช่ใช่สมัยวัยรุ่นสมัยดูนะแบบโอ้โหเนาะ แล้วเข้าใจทหารไทยนะที่ต้องตรึงและนายสั่งว่าอย่าให้ข้ามเนี่ยโอ้สุดท้ายคนไทยใจอ่อนนี่มันเข้า คือด้วยความว่าคนไทยเราเป็นอย่างนั้นเราก็เลย อินน่ะ
มีนางเอกไหมคะเรื่องนี้
ไม่มีได้ดู
นางเอกมีนะแต่นางเอกไม่เด่น
เอกเป็นสาวพม่าหรือว่าสาวไทยคะ
เป็นสาวไทยครับโดนบังคับมาแต่งงานกับนพพลโกมารชุน
นพพลก็เล่นได้ร้ายเหลือเนาะถ้าเป็นสมัยยุคนั้นเนาะสุดยอด
โอ้ดูเสาไฟฟ้าไว้นะ <laughs> เสาไฟฟ้า
<laughs> ดูเสาไฟฟ้าไว้นะ <laughs> เส้นนี้มันจะไม่มีแยกไม่มีอะไรไปไหนแล้วครับ มันไม่หลงเหมือนดอยปุยโค
เสาไฟอีกแล้ว
ไปบ้านท่าตาฝั่งนะครับ แล้วก็ทะลุออก กลอเซโลไปวิวกลอเซโลที่เห็นก็คือเป็นวิวของประเทศเพื่อนบ้านนะ ไม่ใช่เป็นวิวของบ้านเรา ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีทะเลหมอกแล้วล่ะก็ดูบรรยากาศนะ เพราะว่าตื่นเช้ากันบ่ไหว นับว่าเป็นโชคดีเราครับมาแล้วไม่เจอฝนก็กำลังดีนะครับกำลังสนุก ผมโทรไปบอกแล้วบอกลดวอลลุ่มไว้ก่อน เดี๋ยวบ่ายๆค่อยๆลง
ไม่มีรถนะครับแซงได้เลย
อืมน้ำ
ด้านล่างนะครับแม่น้ำ
ก็เยอะอยู่นะ
ไหลไปทางเดียวกับเรานะครับ ไหลไปสบเมยพุทธ
น่ารักเนาะ
ช่วงนี้จะสังเกตว่าไม่มีเรือแล่นเลย ปกติจะมีเรือแบบแล่นตลอดคึกคักครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวจะเหมาเรือไปล่อง ดูสบเมยจุดแม่น้ำเมยกับแม่น้ำสารวินชนกัน อยากชมบรรยากาศก็เปิดกระจกลงได้นะครับ ท่านจะได้ทั้งแบบ โอโซนจากฝุ่น
อืม
กว้างมาก
โซนนี้น้ำกว้างดีเนาะ
เปิดกระจกแล้วใส่แมสได้ไหมครับ
<laughs>
จัดไปครับ
ด่านกักกันสัตว์อืม
ขวานะครับ ขวานะ
<laughs> ขวานะ อย่าตรงไป
ลอยน้ำป่าเนี่ยนะเนี่ย
เดี๋ยวจะไปสวนกระหล่ำอย่างเมื่อวานอีกแล้ว
ย้ำวอขนาดย้ำวอนะเนี่ยซ้ายนะซ้าย นะ
ขวานะอีตัววายหรือขวา
ตรงไปสวนกะหล่ำมีคนไปสวนกะหล่ำจริงๆด้วย สวยมากครับเรามาถึงแล้วนะครับกอเซโลเราจะกลับเลยนะ
โอ้รีวิวฝั่งนี้สวยนะ
ว้าวเปิดกันดูวิวด้านขวานะครับเดี๋ยวจะชะลอให้ทุกท่านได้ชมวิว
วิวน้ำกับเขา
ตื่นตาตื่นใจช่วงนี้จะเชี่ยวหน่อย
ดีเป็นกล้องนี้ถ้าเป็นอีออสโมดิตึกนี่หัว ปักไว้แล้ว
อีกอย่างหนึ่งครับน้ำนี่มันไม่ใสนะครับมันจะขุ่นอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ใช่ครับฝุ่นทั้งปีเลย อันนี้ฤดูฝนจะดูเยอะน่ากลัวหน่อยนะ ฤดูแล้งก็โอ้เห็นเป็นคลองเลยนะ ถ้ามีฝนก็ปั่นกันตั้งแต่ตรงนี้ของนะครับชั่วครั้งชั่วคราว ฝนตกนี่ไม่อยากคิดเลยนะ
ผมมาตรงนี้นี่ท่วมหมดแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยเยอะกว่านี้อีกน้ำ
โอ้แห้งนะ สายไหนไปไหน
เมยน้ำเมยไม่ใช่
นะ
น้ำคลอง กลับไปอย่าลืมล้างกลองกันด้วยนะ อ้าวมีลาดยางเด้อ
ซีเมนต์
เนี่ยเส้นทางที่ถูกลืมของแท้
ระวังคอโอ้
มีคอนกรีตนะครับข้างบน
เพิ่งเสร็จใหม่เนี่ยจากเครื่องจักรทำงานเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ซ้ายมือนะครับ ไม่มีรถสวนไปมาเลย
โอ้ ไปในความไม่สะดวก
กลอเซโลนะเดี๋ยวเลยเด้อ
มีป้ายอยู่
แวะฝากเส้นให้พี่เขา
ระวังระวังรถสวนไปเด้อ มีวีโก้สวนไปซิ่งๆนะครับ เส้นทางขึ้นกอเซโลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่วัวแป๊บนึงก่อนนะครับวัวนอนขวางถนน วัวบีบแตรได้นะครับ ควายบีบไปก็ไม่หลบนะครับ นั่นแหละ ขนาดทางแห้งๆก็ยังปีนยากอะขับสองเนี่ย ส่งอย่างเดียวบึ้มบึ้มบึ้ม สายไฟเฉียดแค่คืบไปได้ไปได้ห่างห่าง เลี้ยวขวานะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบายครับ
หน้ามรกตกดกด บ๊ายบาย